สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ เช้านี้วันที่ 14 นะครับ สิงหาคม 2568 นะครับ อยู่กันนะครับ แปลงปาล์มปลูกใหม่นะครับ แปลงนี้ก็ปลูกกันนะครับ สิงหา กันยา ตุลา ประมาณปีตุลาปี 67 นะครับ อันนี้ก็ประมาณนะครับ 10 เดือนนะครับ ปาล์ม 10 เดือน ก็มาใส่ปุ๋ยในรอบนี้นะครับ ก็จัด 15 15 เสมอนะครับ รอบก่อนหน้านี้ก็มีต้นปีนะครับ ก็ขี้ไก่แกลบนะครับ หนึ่งกระสอบ แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ อย่างนั้นก็ไม่มีเวลามาใส่ปุ๋ยเลย เอาวันนี้มาเติมนะครับ สูตร 15 นะครับ เดี๋ยวก็ก่อนปลายปีนะครับ ต้องเติมนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะทำในตัวของใส่ให้ทางใบมันหนักนะครับ เพราะว่าปลูกผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะครับ เราปลูกผิดวิธีนะครับ ทำให้ปาล์มเราโตช้า แล้วก็ตั้งโคนช้านะครับ ต่างจากแปลงอื่นนะครับ แปลงอื่นเราปลูกนะครับ ธรรมดานะครับ จะพาไปดูว่าเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวปลายปีจะมาใส่ตัว 0060 ผสมกับ 1845 นะครับ 0060 เนี่ย 3 นะครับ 1845 1 นะครับ เพื่อต้องการที่จะให้ทางนะครับ ทางพวกเนี้ยนะครับ เราสังเกตไหมครับ จากโคนเนี่ยก็ขึ้นทะเยตรงขึ้นไปเลยนะครับ เนี่ยสังเกตนะครับ โดยจริงๆอ่ะปาล์มนะครับ ถ้าทรงสวยนะครับ ทางข้างล่างนะครับ จะต้องโน้มลงนะครับ นี่ก็คือวิธีการปลูกนะครับ เราปลูกนะครับ ตอนปลูก ปลูกปกติโดยขอบถุงเนี่ย เราจะให้อยู่เสมอพื้นดินนะครับ แต่แปลงเนี้ยเราปลูกนะครับ จ้างเขาปลูกแล้วเขาปลูกให้ไอ้ขอบถุงเนี่ยจมลึกลงไป แล้วเอาดินกลบข้างบนแล้วก็เหยียบแน่น ข้อดีก็คือไม่ล้มไม่พลวกนะครับ เพราะแปลงก่อนหน้านี้ครับที่ผมปลูกเนี่ย ผมปลูกเสมอคอดินนะครับ พอลมมานะครับ ต้นมันเอนนะครับ ต้นมันเอน แต่พอระยะหนึ่งมันก็คืนขึ้นมาตรงเหมือนเดิมนะครับ แต่แปลงนั้นนะครับ 1 ปีนะครับ 1 ปี 8 เดือนเนี่ย ผมตัดทลายลูกขายได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันโตดี โคนมันใหญ่ ทางมันห้อยนะครับ ลักษณะทางเนี่ยเราต้องให้เนี่ยครับ ลักษณะเนี่ย ต้นนี้เราปลูกเนี่ย ดินถมที่โคนไม่เยอะนะครับ ลักษณะทางห้อยอย่างเนี้ย มันจะดีครับ คอโคนมันจะขยาย ทางมันจะทิ้งน้ำหนัก แล้วมันจะทำให้เนี่ยครับ นี่ครับ ปลูกพร้อมกัน ชุดนี้ก็แตกดอกนะครับ แทงช่อออกมาแล้ว ยิงก็เขาแนะนำให้เอาออก แต่ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ไม่ค่อยเอาออก ครับ เห็นไหม ต้นนี้กับต้นนู้นนะครับ การขึ้นต่างกัน ดังนั้นก็คือการติดลูกนะครับ ติดดอกก็ต่างกันเนี่ย ต้นนี้นะครับ จมลึกลงไปนะครับ เนี่ย ต้นนั้นก็ทางขึ้นครับ เนี่ย ชุดนี้เนี่ย มันเป็นปาล์มต้นมันใหญ่กว่าชุดฝั่งนี้นิดนึง พอต้นใหญ่ทางข้างล่างมันนอนเยอะ เราไม่สามารถที่จะถมลงไปนะครับ จมกว่านั้นได้นะครับ มันทำให้พวกชุดเนี้ยโคนมันลอยขึ้นมานะครับ หรืออยู่ระดับผิวดินนะครับ บางต้นก็จมลงไปในดินไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าชุดเนี้ยที่เราปลูกเนี่ยโคนเราจมลงไปในดินนะครับ แล้ว ทางเดิมของมันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแผ่หรือตกลงได้ มันทำให้ต้นเนี่ย โตช้าแปลงนี้โตช้ามากนะครับชุดเนี้ย ถ้าเป็นแปลงอื่นนะครับโคนใหญ่โคนข้างล่างครับลอยขึ้นมาบนดินแล้วก็ทางตั้ง แต่ว่าแปลงเนี้ยเรามาเสียเวลา แต่มันไม่เป็นไรนะครับ เราจะต้อง ทำให้ชุดใบ ชุดทางชุดใบชุดนี้นะครับ ทิ้งน้ำหนักให้เร็วที่สุดเพื่อให้โคนมันขยายเนี่ยชุดใบเดิมเห็นไหมครับเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเล็กๆเนี่ย นี่ครับชุดใบเดิมมันแล้วก็ทางชุดใหม่ขึ้นมารอบแรกเนี่ยมันก็โดนบีบจากคอดินนะครับ มันทำให้ไม่สามารถที่จะขยายโคนโคนอยู่ข้างล่างจมดินอยู่ อันนี้คือ ถ้าจะเอาออกก็ออกได้แต่ผมไม่ค่อยออกผมเสียเวลาปล่อยแล้วก็ยอมเสียเวลาในช่วงแรกนิดนึงนะครับเราอัดปุ๋ย บำรุงเข้าไปนะครับเดี๋ยวก็ พอทางมันเริ่มได้หลายชั้นอย่างเนี้ย เราก็จะใส่ปุ๋ยตัวที่ทำให้ทางตัวเนี้ยมันมีน้ำหนักห้อยนะครับเพื่อให้ ทรงต้นเนี่ย มันขยิงหรือว่ามันสูงขึ้นในช่วงแรกนะครับ นี่ก็นี่ครับ จมลงไปเหมือนกันนะครับแต่ว่าพวกเนี้ยพอเราปาล์ม ชุดฝั่งนี้ไอ้นี้จะเป็นยูนิวานิชนะครับยูนิวานิชเนี่ยปาล์มชุดนี้ประมาณ อยู่ในถุงเนี่ยประมาณปีกับปีครึ่งนะครับเราเลี้ยงไว้ส่วนฝั่งนี้ มีผสมระหว่างคอมเพล็กซ์รูบูชั่นกับKBC ชุดนี้ปาล์มอายุประมาณ1ปีนะครับ1ปีไม่เกิน1ปี2เดือนนะครับแต่ชุดนี้เราเลี้ยง มันเหลือจากแปลงแรกที่เราปลูกนะครับยูนินะครับแล้วมันเหลืออยู่เราก็เก็บเอาไว้แล้วมาเลี้ยงเนี่ยสุดต้นนี้แล้วต้นนู้นก็อีกเป็นสายพันธุ์หนึ่งครับพอปาล์มใหญ่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะถมลงไปลึกได้ นะครับมันก็เลยเป็นข้อดีนะครับข้อดีก็คือ พอมันคอมันลอยเนี่ยมันโตเร็วนะครับมันโตเร็วมันสร้างคอสร้างโคนต้นได้เร็วต่างจากพวกที่เราขุดแล้วก็ขวางลงไปลึก นะครับการโตเนี่ยจะต่างกันมากเนี่ยคือเป็นประสบการณ์นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปเจอแปลงหนึ่งนะครับที่เราปลูก ขวาง ระดับผิวดินนะครับพอเจอดมแล้วมันเอ็นนะครับมันเอ็น เราคิดว่า ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะเห็นผลว่าพอมันเอ็นแล้วมันจะเกิดอะไรบ้างนะครับเราก็มาปลูกแปลงนี้นะครับเขาก็เลยปลูกให้ลึกลงไป แปลงที่เอ็นนะครับหลังจากนั้นนะครับมัน ทะแยงขึ้นตรงเหมือนเดิมโคนมันจะเอ็นนิดน้อยนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับมันติดทลายเลย นะครับแล้วตอนนี้ผลนะครับก็ได้ตัดแล้วนะครับแปลงนั้นก็คือ1ปี8เดือน1ปี10เดือนเนี่ยคือเราได้ตัดทลายไปขายแล้วนะครับทลายอาจจะเล็กหน่อยแต่ก็ได้ราคา6บาทกว่าเหมือนกันนะครับ จากนั้นก็คือนี่ครับ ปลูกผิดนะครับชีวิตเปลี่ยนอย่างตรงนี้จุดเนี้ยโคนมันลอยพอได้นะครับเนี่ย แล้วเนี่ยมันก็เริ่มจริงๆเนี่ยของผมส่วนใหญ่นะครับ ก็ประมาณ ไม่ถึงปีเนี่ยก็จะมีพวกทลายพวกนี้ออกมาเพราะหลุมเราขุดเนี่ยเราค่อนข้างที่จะหลุมใหญ่หลุมกว้างแต่เรามาเสียเปรียบตรงที่ว่าเนี่ยครับเรามาปลูกให้มัน ลึกลงไป ครับมีวิธีเดียวคือเนี่ยเก็บทางข้างล่างให้หมดนะครับเก็บทางข้างล่างออกแล้วก็อัดปุ๋ยเพื่อที่จะให้นะครับไอตัวทางข้างบนเนี่ยมันโน้มลงให้มันมีน้ำหนัก ครับเดี๋ยวต้องใช้วิธีทางเล็กๆเนี่ย เพราะทางเล็กเนี่ยเดี๋ยวต้องมาเก็บนะครับเอาเคียวมาเก็บแล้วก็ให้เหลือมาชุดบนนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะห่อโคนอยู่อย่างนี้นะครับมันทำให้โคนเนี่ย ยิ่งไม่ขยาย นะครับ เนี่ยครับทลายเนี่ยครับไอ้พวก ก้านพวกนี้ครับ เนี่ยครับ ทางพวกนี้เอาออกนะครับเหลือไว้เฉพาะทางชุดใหม่ที่ขึ้นจุดเนี่ยครับแล้วเราก็ไปดึงปุ๋ยน้ำหนักเพื่อให้ปาล์มมันมีน้ำหนัก ครับผมจะใช้ตัวดึงอยู่ก็คือ 4600 อัตรา3แล้วก็1845นะครับอัตรา1นะครับผสมกันแล้วก็ใส่ ครับแล้วก็เดี๋ยวปลายปีนะครับปลายปีธันวาก็จะมาใส่0060เพื่อเข้านาแล้งนะครับ สภาพอากาศนะครับไม่เอื้ออำนวยครับ เพราะว่าปีนี้นะครับเจอ ช่วงเมษา ซึ่งเป็นหน้าแล้งเนี่ยมีฝนตก สิงหา ช่วงที่จะมีฝนเนี่ยมันแล้งช่วงนี้นะครับอากาศแล้งอย่างนี้อยู่เป็นเกือบเดือนแล้วนะครับแล้วก็ร้อนจัดมาก30กว่าองศา กับพวกเนี้ยเห็นไหมครับคอ โตช้านะครับถ้าเจออย่างนี้ ดินถมลงไปอยู่นะครับ แต่ต้องรอพวกนี้ขึ้นมาสูงหน่อยแล้วครับก็จัดการไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคนะครับในนี้ฝากติดตามนะครับ YouTube นะครับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับผมครับสวัสดีครับ